ครับ สวัสดี ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านครับ เนื่องใน สุภวารดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ ถือโอกาสครับ อำนวยอวยพรให้กับ ทุกทุกท่านครับขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้กับท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครู จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปี หกสิบสี่ นี้ ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครู จะได้ร่วมมือร่วมใจกับเขตพื้นที่ ในการที่จะ พัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา แม้ว่าเราจะพบปัญหาอุปสรรค ต่างๆมากมายแต่ผมยังเชื่อมั่นในท่านบริหารพี่น้องเพื่อนครู จะ ร่วมกันนะครับเพื่อ เป้าหมายเดียวกันก็คือ คุณภาพของน้องๆนักเรียนครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านครับ ที่จะ ก้าวผ่านอุปสรรค ในปี หกสิบสี่ นี้ ไปพร้อมเพรียงกันครับขอขอบคุณครับ เรียนท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านครับ ผมก็ขอถือโอกาสนะครับใช้ การถ่ายทอดสดผ่าน เอส เค หนึ่ง ที วี นะครับ เพื่อชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการการศึกษา ในสถานการณ์โควิดนะครับของสปสระแก้วเขตหนึ่งของเรานะครับให้กับ ท่านบริหารพี่น้องเพื่อนครู ตลอดทั้งผู้ปกครองนะครับ ได้เข้าใจร่วมกันนะครับ ก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เนื่องจากว่าห่วงนี้นะครับ สถานการณ์ระบาดนะครับของ ไวรัสโคโรนานะครับ ในประเทศของเราก็ เพิ่มความรุนแรงนะครับเกิดขึ้น โดยเฉพาะ ใน ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ ซึ่ง จังหวัดสระแก้วนะครับก็เป็นจังหวัดหนึ่งครับที่มีสถานการณ์ความรุนแรงครับท่าน นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของ สบคนะครับก็ได้ให้ ท่านนายก ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ในการดำเนินงาน ของ ยี่สิบแปด จังหวัดครับ ให้เกิดความ เป็นรูปธรรมเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็ได้ท่านได้ก็ประกาศราชกิจจานุเบกษามานะครับแล้วก็มีประกาศนะครับของท่าน รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงศึกษาธิการครับ ให้ สถานศึกษาในสังกัด และในกำกับครับ ปิดเรียนในวันห่วงวันที่ สี่ มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็สวทของเราครับก็ได้ มีหนังสือ ให้เขตพื้นที่นะครับ ได้ดำเนินการ ตามประกาศ ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ทางผมก็ได้แจ้งเป็นหนังสือให้กับ ท่านผู้บริหารได้รับทราบในเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็มีประกาศครับ ของศูนย์โควิดใน ระดับจังหวัดครับก็ได้ ดำเนินการเช่นเดียวกับประกาศ ของ ในราชในราชกิจจานุเบกษาของท่านนายกรัฐมนตรีครับ ยกเว้นเพียงข้อเดียวนะครับคือข้อ วงเล็บสี่นะครับที่ให้โรงเรียน ที่มีจำนวนนักเรียน ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามารถจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้ครับทางจังหวัดของเราก็มี คำสั่งนะครับ ไม่ให้นะครับคือคือโรงเรียนขนาดเล็ก ในจังหวัดของเราที่มีจำนวนนักเรียนต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ ก็ให้ปิด ทำการเรียนการสอนเช่นเดียวกันนะครับก็คือท่านตัดวงเล็บสี่ไปนะครับหมายความว่า ก็คือโรงเรียนในจังหวัดสระแก้ว ทุกโรงเรียนครับ ต้องปิดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่สี่ มกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทุกโรงเรียนนะครับไม่เว้นนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับ กับท่านผู้บริหารพี่น้องคุณครู อย่างนี้นะครับ และก็ในส่วนของสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาเองนะครับก็มี ปฏิทินนะครับ ในการบริหารจัดการนะครับ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นไทม์ไลน์นะครับเป็นปฏิทินนะครับให้ กับ โรงเรียนได้รับทราบว่า แนวการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วนี้มีแนวทางในการ ปฏิบัติในสถานการณ์โควิดอย่างไรบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามมกราคมเลยนะครับ สามมกราคมหกสี่นะครับก็ผมก็ได้ มีการเตรียม เตรียมการในการจัดการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตนะครับ โควิด สิบเก้า ที่แพร่เชื้อนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางศึกษานิเทศนะครับได้เตรียมการ ในการดำเนินงานนะครับก็มีการประชุมเร่งด่วนนะครับแล้วก็ประกาศมาตรการป้องกัน ในโรงเรียนอย่างเข้มแข็งนะครับ ซึ่งซึ่งนะครับ ในช่วงแรกก็มีโรงเรียนใน เขตอำเภอวังสมบูรณ์ก็ได้มีการประกาศ ปิดเรียนไปเจ็ดวันครับ ผมก็ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ ในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการกำหนดช่องทางในการเรียนรู้ของนักเรียน นะครับการติดตาม ต่างๆของคุณครูนะครับ เพื่อที่จะให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนของเรา ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้มีการ สั่งให้โรงเรียนปิดเรียนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ สามเอาวันที่สี่นะครับขออภัยครับวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมหกสี่นะครับ ส่วนการดำเนินการในวันที่สี่ถึงวันที่สามสิบมกราคมหกสี่นะครับก็ก็ ให้ท่านผู้บริหาร พี่น้องคุณครูหรือแม้แต่เขตพื้นที่เองก็จะมีการดำเนินการอยู่ในสี่ประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเราต้องประเมิน สถานการณ์ครับว่าความรุนแรงของเชื้อไวรัส ในเขตจังหวัดของเรา ลดลงหรือไม่อย่างไรนะครับ การติดต่อสื่อสาร กับนักเรียนผู้ปกครองให้ตระหนักและเข้าใจ ในการเรียนรู้ ในการเรียนที่บ้านนะครับโดยใช้ช่องทางที่เหมาะสม กับ สถานการณ์ครับซึ่งผมก็ได้กำหนดให้ดำเนินการใน สี่ช่องทางก็คือ on air นะครับคือการเรียนโดย ดี แอล ที วี ครับ ผ่านระบบ เค ยู Band นะครับ ผ่าน Satellite ที วี นะครับ หรือประเด็นที่สองคือการเรียนออนไลน์นะครับคือการเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตครับ เรียนด้วยระบบ video conference ครับ ประเด็นที่สามก็คือการเรียน on demand นะครับคือการเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ หรือเรียนผ่าน ดี แอล ที วี ผ่าน ดี แอล ไอ ที นะครับ หรือแอปพลิเคชันของ YouTube อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่สี่ก็คือ on hand นะครับคือเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม ด้านอุปกรณ์การรับชมนะครับ โดยใช้หนังสือตำราเรียน ที่ น้องๆนักเรียนมีอยู่นะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดใบงาน ในการเรียนรู้ ภายใต้การช่วยเหลือของผู้ปกครองและคุณครูนะครับ ต้องนำเรียนท่านผู้บริหารคุณครูนะครับต้องเตรียมนะครับ สื่อ หรือ สื่อการเรียนการสอนที่สามารถที่จะให้นักเรียนได้ เรียนรู้อยู่ที่บ้านได้นะครับ ประเด็นที่สามก็คือ ช่วยเหลือนะครับแนะนำให้คำปรึกษากับนักเรียนนะครับผู้ปกครอง ในทุกรูปแบบนะครับ ก็คือท่านผู้บริหารต้องวางแผนนะครับ ในการที่จะ สามารถที่จะติดต่อกับ นักเรียนกับผู้ปกครอง ในห่วงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องการบริหารจัดการ อาหารกลางวัน และนมนะครับ ก็ขอให้ท่านไปดูหนังสือว สี่สองหกนะครับลงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกสามนะครับ ในเรื่องการบริหารจัดการ อาหารกลางวันนะครับ นั่นก็จะมีความชัดเจนในเรื่องการเบิกจ่ายอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนนะครับ ช่วงต่อมาก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกสี่นะครับเป็นการ ดำเนินการอยู่ในสองประเด็นก็คือ ประเมิน สถานการณ์ในห่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ สี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ให้ท่านได้คุณครูได้ตรวจเช็คใบงานแบบฝึกหัดกิจกรรม ที่ได้มอบหมายให้กับนักเรียนไปนะครับ ในในส่วนการการตรวจแบบฝึกหัดกิจกรรม หรือใบงานต่างๆนี้ ขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละโรงเรียนนะครับท่านอาจจะให้นักเรียนส่งสัปดาห์ละครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้ง ซึ่งรูปแบบของแต่ละโรงเรียนแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับอันนี้เขตก็กำหนดเป็นกว้างๆให้ให้โรงเรียนได้ดำเนินการนะครับ ทีนี้มาถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีครับ หากสถานการณ์ ไวรัส โคโรนา ยังมีการแพร่กระจายอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมี ประเด็นให้ดำเนินการอยู่ สองประเด็นก็คือต้องเปิดเรียนต่อเนื่องนะครับต้องเปิดเรียนต้องปิดเรียนอีกไม่ใช่เปิดนะครับปิดเรียนอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ เราก็จะมีการเปิดเรียนปกตินะครับ ถ้ากรณีที่ เปิดเรียนต่อปิดเรียนต่อเนื่องนะครับก็จะให้ฝากไว้ให้ท่านดำเนินการอยู่ใน เจ็ดแปด ประเด็นนะครับก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คือครู คุณครูต้องติดต่อกับนักเรียนทุกคนนะครับ ประเด็นที่สองคือโรงเรียนต้องกำหนดแนวทางในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ว่า สิ่งที่ผ่านมา มันยังปิดต่อเนื่องอยู่เราจะมีกิจกรรมอะไรที่จะให้นักเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับแล้วก็ ประเด็นที่สามก็ต้องมีแนวทางในการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือการบริหารจัดการเรื่องอาหารกลางวันเรื่องนมนะครับ ประเด็นที่ห้าก็คือส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ครับ ซึ่งตอนนั้นก็เขตก็จะพยายามเป็นส่วนที่จะช่วยในการขับเคลื่อนนะครับ การใช้ระบบออนไลน์ให้เกิดขึ้นให้กับโรงเรียนให้ได้นะครับ ประเด็นที่หกก็คือเสริม สมรรถนะคุณครูให้จัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ ประเด็นที่เจ็ดก็คือคุณครูเนี่ยให้คำแนะนำปรึกษาช่วยเหลือ กับ น้องๆนักเรียนหรือผู้ปกครองตามความเหมาะสมนะครับ ก็ ฝากไว้ในกรณีนะครับเพื่อนะครับ เราจำเป็นจะต้องปิดเรียนต่อเนื่องนะครับ ส่วนประเด็นที่สองก็คือกรณีที่สองก็คือการเรียนปกตินะครับก็คือจะต้องมี ประเด็นที่ต้องดำเนินการอยู่ใน สี่ห้า ประเด็นก็คือ ข้อที่หนึ่งก็คือตรวจสอบเวลาเรียนนะครับ ตรวจสอบความรู้ทักษะ ของความรู้ความสามารถของผู้เรียนนะครับสอนเสริมเพิ่มเติมในกิจกรรมการเรียนรู้ ที่พบ ข้อบกพร่องนะครับ ก็คือการบริหารจัดการเรื่องอาหารกลางวันนมนะครับ ประเด็นที่ห้าก็คือการเตรียมความพร้อม สมรรถนะครูนักเรียน ในการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบ ออนไลน์นะครับนี่คือไทม์ไลน์ของเขตที่ได้กำหนดตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ ซึ่งการดำเนินการต่างๆนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ หากสถานการณ์เราเข้าสู่สภาวะปกติ โดยเร็วนะครับ อาจจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงให้โรงเรียนสามารถเปิดทำการเรียนการสอนปกติได้ครับโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กครับที่มีนักเรียน ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ท่านอาจจะได้เปิดก่อนนะครับท่านอาจจะได้เปิดก่อนโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ครับ หรือโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ก็อาจจะ จัดตามรูปแบบที่เราเคยทำมานะครับมีบาง เรียนสลับวันอย่างนี้ครับหรือแล้วแต่รูปแบบที่โรงเรียนจะออกแบบในการจัดการเรียนการสอนนะครับให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ครับก็เชื่อว่า ไวรัสโคโรนาก็คงจะอยู่กับเราไม่นานนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ ฝากกับ ท่านผู้บริหารพี่น้องคุณครู ให้คำนึงถึงมาตรการนะครับที่ เราเคย ได้ทำกันมาอยู่ก่อนแล้วเหรอครับนะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องตรวจสอบนะครับ ตัวเองนะครับตรวจสอบอาการของของตัวเองของเด็กนะครับของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับก็มีไข้ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอ ทำไงครับต้องไปพบแพทย์นะครับ ก็คือเลี่ยงนะครับ การสัมผัสการใกล้ชิดกับผู้มีอาการ หลีกเลี่ยงการไปท่องเที่ยวนะครับ หรืออยู่ในที่สาธารณะหรือแหล่งชุมชนนะครับ ก็ล้างนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ สวมหน้ากากอนามัยครับ หากไปในที่มีผู้คนหนาแน่นครับก็คือการสวมหน้ากากอนามัย มันไม่ป้องกันเฉพาะ ไวรัสโคโรนานะครับ มันสามารถป้องกัน เชื้อโรคต่างๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ร้อนนะครับต้องรับประทานอาหาร ร้อนปรุงสุก นะครับ ท่านที่ชอบรับประทานอาหารสุกๆดิบๆก็ให้ระวังในในช่วงนี้นะครับก็เป็นความปรารถนาดีจากสปปสระแก้วเขตหนึ่งครับก็ หวังว่าพี่น้องผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครู ก็ขอให้อย่าประมาทการอย่าตกนะครับก็ เป็นเป็นความปรารถนาดีจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งครับ คงจะได้รับความร่วมมือ เป็นอย่างดีจาก ท่านผู้บริหารนะครับ พี่น้องเพื่อนครูนะครับ ในการที่จะร่วมกันนะครับ ในการที่จะขับเคลื่อนครับ การจัดการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้ สถานการณ์ที่มีความกดดันครับ มีความเสี่ยงครับ ซึ่งนะครับ ต้องฝากกับท่านผู้บริหารนะครับ พี่น้องเพื่อนครูนะครับต้องตระหนักนะครับ ให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องความปลอดภัย ของพี่น้องนักเรียนน้องๆนักเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนกระบวนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเราต้องดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็ก็ก็ฝากไว้นะครับว่า แม้ว่าสถานการณ์โควิด จะเกิดขึ้นครับแต่กระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ผมได้นำเสนอไปก็ฝากท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูได้ดำเนินการครับ ก็ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องจะ สำเร็จหรือไม่ก็ฝากไว้กับท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูทุกๆท่านครับ ก็โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านไว้นะโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ